ครับ สวัสดีครับ
เอาวาไหนพี่
วาอัพสวยเลยนะ
ฮะเมื่อวานวาอัพไง
สวยเลยวาอัพค่อนข้างดี
วันนี้จะเอาวาไหนพี่
ครับ วันนี้เนี่ยให้สองตัว
เอามาอีกยังได้อีกอ่ะเชิญค่ะ
เอาตัวมีตัวเล็กกับตัวกลางนะ เอาตัวเล็กก่อนละกัน ตัวเล็กนี่ผมว่า
ค่ะ
นึกชื่อแล้วนึกไม่ออกอ่ะหุ้นเข้ามาแล้วเงียบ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 มากๆแต่ผมไปดูตัวเลขแล้วบอกโอ้ตัวเลขมันดีอย่างนี้เลยนี่ มันไม่น่าจะเงียบขนาดนี้นะหุ้นตัวนี้ นะฮะ ชื่อเต็มว่าเมกะเคม
MGT
ฮะ
ใช่ไหมคะเมกาเคม
MGT
จำได้หุ้นตัวนี้หุ้นอะไรสักอย่างด็อกเตอร์แถวกาฬสินธุ์หรือเปล่า
จำได้ใช่ไหม ทำเคมีแหละ แล้วก็ทำเคมีแตก
ใช่ใช่เห็นแกบอกอยู่ต่างจังหวัดนครพนมเออ
ใช่ใช่ทำธุรกิจหลายตัวทำธุรกิจหลายตัวทำธุรกิจด้านเคมีนี่แหละครับนะฮะแต่ว่า
ค่ะ จำชื่อแกไม่ได้อะ
เขาก็ธุรกิจด้านเคมีเขาใช้เป็นส่วนผสมเยอะแยะเลย
ค่ะค่ะ
นะครับส่วนผสมเยอะแยะเลย ซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจ แล้วก็มีแต่ธุรกิจหลายหลายอย่างเยอะแยะ ผมนั่งดูตัวเลขแล้วเนี่ย ผมคิดว่า ปีนี้โตเยอะ แล้วราคา under value ซึ่งผมมาประเมินตัวเลขเอาปีนี้โตแค่ประมาณสักที่ผู้บริหารพูดมา โตปีนี้โตมาสักไม่เกิน 20% เนี่ยถ้าผมให้ค่า PE ที่ 20 เท่าเนี่ยราคาไม่ควรจะน้อยกว่า 5 บาทนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขที่ผมคิดมานะฮะ นี่คือ dilution effect แล้วนี่คือ dilute เต็มที่แล้วที่หุ้นจำนวนหุ้นทั้งหมด 400 ล้านหุ้น
อืม
นี่คือ fully dilute แล้วด้วยเพราะราคาหุ้นมันถูกไปแล้ว
ค่ะ
MGT นะอย่าไปคีย์ผิดนะเพราะว่ามีชื่อซ้ำกันหลายตัว นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
ค่ะ
สะสมไว้ผมว่าราคาหุ้นต้องไปดีกว่านี้นะครับ
สะสมไว้
MGT นะมันจะซ้ำชื่อมันจะซ้ำกันหลายตัวนะครับอย่างเงี้ยเพราะไม่อยากเอ่ยชื่อตัวอื่นเนี่ยมันจะไปซ้ำมันงง
ค่ะ ค่ะ
เอาว่าขึ้นด้วย MGT แล้วกันตัวนี้น่าสนใจ
ค่ะ
Mega Chem ดีครับ ผมว่าราคาหุ้นถูกลงมาลึกตั้งแต่เข้าตลาดมาเงียบไปเลยนะฮะ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวแถมครับ
ตัวไหนฮะ
ตัว โรงไฟฟ้า ไอน้ำใต้ดิน ตอนนี้มีใครฮอตที่สุด
ใต้น้ำเหรอใต้ดิน
ใต้ดินสิ
GPSC ป่ะฮะ
ไม่ใช่ ใครทีรัก
หืม
ทีรักครับ
<laughs> อ่ะที่รักที่รักที่รักค่ะ
ไทยรักนะไทยรักเนี่ยเขาได้โรงไฟฟ้า
TLUXER
เรียกว่าโรงไฟฟ้าพลังไอน้ำใต้ดินใต้พิภพ
ค่ะค่ะ
ที่ญี่ปุ่น ซึ่งอันนี้ได้มาจำนวนเยอะพอสมควร เยอะพอสมควร
ทำไปแล้วเหรอพี่
แล้วก็ นี่อันที่หนึ่งนะนี่เขาประกาศแจ้งตลาดไปแล้วด้วย
อ๋อ อ๋อฮะอ๋อเพิ่งจะคิดจะทำใช่ไหมคิดจะทำ
อันที่สองคือ โรงไฟฟ้าพลังลม
อ่า
เป็นโรงไฟฟ้าพลังลมที่ไม่เหมือนกับบ้านเราครับ
ค่ะพี่ ค่ะค่ะ
เป็นลมตัวเล็กครับ
ค่ะ
ตอนนี้ได้มาแล้ว5ยูนิต นะฮะเพราะฉะนั้นตัวทีรักนี่ผมว่าราคาหุ้นที่ปรับฐานลงมาตรงนี้น่าเก็บ
ค่ะ
น่าเก็บ
ค่ะ
นะครับน่าเก็บก็
ค่ะ
เอาสองตัวนี้แหละ
ค่ะค่ะ
นะบอกเลยครับแต่ต้านคงไม่ทันแต่ผมคิดว่าสองตัวนี้ safe ครับปลอดภัย
ค่ะค่ะ
นะตามนี้
ค่ะ
MGT แล้วก็ทีรักครับ
ค่ะได้ค่ะอ่ะขอบคุณนะ
สองตัว ขอบคุณครับ
หมดแล้วใช่ไหมฮะ โอเค